เป็นมาแล้วทุกอย่างแม่น้ำหนึ่งกว่าจะถึงทุกวันนี้ไม่ง่าย
สนับสนุนโดย แป้งพับออนอนง Perfect Powder แป้งนางงามผสมรองพื้น ตบ จบ สวยในครั้งเดียว ต้องแป้งพับออนอนง Perfect Powder
กี่คนก็ไม่ซีเรียสเลยเพราะว่าเลี้ยงลูกเองมาตลอด get ปะเข้าใจไหมจ่ายค่าเทอมแสนห้านี่ไม่เคยมีใครช่วยนะนี่หาเงินใช้เอง นี่ใช้หนี้ให้ที่บ้านไม่รู้เท่าไหร่ไอ้ที่เขาใช้กันอยู่ทุกวันเนี้ยเงินหนี้นะ
สวยและรวยแถมขยันสุดๆ จากแม่ค้าห้องเช่าไม่มีบ้านอยู่ สู่เจ้าของบ้านมากกว่า สิบสี่ หลัง สวยมาไกลขยันทำงานพร้อมทัศนคติที่โตมากขึ้น เรียกได้ว่ารวยได้เพราะตัวเองจริงๆ ค่ะ สู้ชีวิตสุดจากนักร้องงานเลี้ยงทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟต่อมาเป็นแม่ค้าขายบาร์ปีกนก ด้วยเงินทุนเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้น และขายจนสามารถปิดหนี้รายวันให้แม่ได้
ก็ขับรถกลับไปในบ้านเกาะไปซื้อบาติกบาดูมสีเนื้อมาตัวหนึ่งหนูนั่งไลฟ์ขายของแบบเนี้ย ไลฟ์แบบเนี้ยเจ็ดวันที่หนูไลฟ์หนึ่งอาทิตย์เต็มๆคนดูสิบคนบ้างยี่สิบคนบ้างไม่ซื้อสักคน เริ่มมีคนมาซื้อหนูทำแบบเนี้ยหนึ่งเดือนหนูมีเงินหนูมีเงินอยู่ห้าหมื่นได้เงินห้าหมื่นมาหนูทำอะไรแม่เอาไปปิดรายวัน แม่เอาไปใช้หนี้รายวันให้หมดนะเอาไปปิดรายวันนะเอาไม่พอใช่ไหมเดี๋ยวรอเขาก่อนนะบอกเขารอหนูก่อนนะหนูจะหนูจะใช้
ไลฟ์สดขายของเองมาถึง หก ปี จนเจ้าตัวมาโด่งดังให้กับใบ้คอหวยนะคะ ใบ้หวยจนคนซื้อถูกเลขไปหลายบาท
กูให้โตเดียวคือสี่ศูนย์เก้าโตเดียวกูให้ซื่อๆขั้นกูโห่นั่นกูถือแล้วรางวัลที่หนึ่งนั่น ซ้ำกูซื้อเองลอตเตอรี่นั่นกูยังถือเลขท้ายสองโตอยู่กูถือแต่เลขท้ายสองโตสามโตซ้ำนั่นขั้นกูโห่นั่นกูบ่ซื้อดอก สองโตสามโตนั่นกูถือโลดรางวัลที่หนึ่งนั่นกูซื้ออยู่
ปัจจุบันแม่น้ำหนึ่งก็กลายเป็นเจ้าของธุรกิจถึง สาม ธุรกิจ เป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ เจ้าของที่ดิน เจ้าของพูลวิลล่า บ้านมากกว่า สิบสี่ หลัง และเงินเก็บอีก หนึ่งร้อย ล้าน พร้อมทั้งช่วย support คนในบ้าน ส่งลูกเรียนนานาชาติได้อีกด้วยค่ะ
ตรงเป็นผู้หญิงที่หาเงินเก่งแต่งตัวสะอาดสะอ้านซื้อเสื้อผ้าใส่แต่งตัวดีลงทุนกับตัวเองสวยเลือกได้แต่รวยเลือกก่อนเงินสำคัญที่สุดในชีวิตมันไม่ใช่แค่เราวันหนึ่งเรามีลูกเงินสำคัญกับลูกให้มันเลยหนูไม่นั่งรอนะคะโตแล้วค่อยมีลูก iPad iPhone โตแล้วค่อยมีไม่รอ เพราะไม่รู้จะอยู่กับมันถึงเมื่อไหร่
และที่สำคัญนะคะ ตนมีคู่ชีวิตที่ดีอย่างคุณฟิล์มที่คอยช่วยเหลือเกื้อหนุนกันค่ะ ให้อนาคตนะคะ สามารถเดินหน้าต่อไปได้ค่ะ
ชีวิตคนเราไม่แน่นอนค่ะ ไม่มีใครรู้ว่าตัวเองจะตายวันไหนวันนี้ทำหน้าที่อะไรได้ทำเลย ลูกหลานญาติพี่น้องอยากได้อะไรให้ได้ให้เลยซื้อเลยลูกกี่พันก็ซื้อลูกแม่หาเงินได้หนูซื้อไปเลยความสุขของหนูลูกความสุขของหนูคือความสุขของแม่วันวันที่เราไม่มีลูกเราเกิดมาใช้ชีวิตเพื่อให้ตัวเรามีความสุขวันที่เรามีลูกแล้วความสุขของเราคือลูกอะไรที่ลูกมีความสุขนั่นคือเรามีความสุขหนูเนี่ยชีวิตหนูทุกวันนี้ทำงานหนักหาเงินนะเพื่อลูกลูกบอกอยากไปฮ่องกงดิสนีย์แลนด์จัดให้ลูกอยากไปไหนบอกให้เขาได้ทุกอย่างให้เขาในวันที่เรายังให้ไหวไม่รอช่วงอายุไม่จำเป็นจะต้องรอไม่ต้องสอนอะไร ไม่มีคำว่าสอน